คณะรัฐมนตรีครับเห็นชอบปรับเกณฑ์ลดค่าใช้จ่ายในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันยันครับว่าไม่กระทบคุณภาพชีวิตการรักษาในทุกระดับอาการ ทางด้านของคุณรัชดาธนาดิเรกครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบปรับหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขการกำหนดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการผู้ป่วยฉุกเฉินโรคติดต่ออันตรายตามหมายว่าด้วยโรคติดต่อกรณีโรคติดต่อไวรัสโควิด สิบเก้า ฉบับที่ แปด โดยมีผลบังคับใช้ครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นเนื่องจากราคาอุปกรณ์และเวชภัณฑ์บางรายการเนี่ยมีราคาที่ถูกลงซึ่งก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพและคุณภาพในการรักษาในทุกกลุ่มระดับอาการก็คือหนึ่งครับให้สถานพยาบาลได้รับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นตามระดับกลุ่มอาการของผู้ป่วยนับแต่รับหรือส่งต่อผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลอื่น หรือกรณีผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยประสงค์จะไปรับการรักษาที่สถานพยาบาลอื่นผู้ป่วยต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเอง สองครับการตรวจคัดกรองด้วยวิธี ทางด้านของ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็แบ่งเป็นหนึ่งครับกรณีสองยีนเหมาจ่ายปรับลดเหลือเก้าร้อยบาทจากเดิม หนึ่งพันสามร้อย บาทสองกรณีสามยีนครับเหมาจ่ายปรับลดเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจากเดิมเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทสามครับการตรวจคัดกรองด้วย เอ ที เค แบ่งเป็นหนึ่งครับ เอ ที เค ที่จ่ายตามจริงนะครับไม่เกินสองร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้งจากเดิมสามร้อย บาทต่อครั้งนะครับหรือจะเป็น เอ ที เค วิธี เอฟ ไอ เอ จ่ายตามจริงไม่เกินสามร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้งจากเดิมเนี่ยสี่ร้อย บาทต่อครั้งนะครับ ปรับปรุงรายการและอัตราค่าบริการเหมาจ่ายกลุ่มสีเขียวนะครับในกรณี เอช ไอ หรือจะเป็น ซี ไอ หรือจะเป็น Hotel Isolation หรือจะเป็น Hospital โรงพยาบาลหรือจะเป็นโรงพยาบาลสนามก็แล้วแต่เนี่ยให้เบิกได้เฉพาะค่ายาพื้นฐานค่าบริการพยาบาลทั่วไป ค่าติดตามอาการค่าคำปรึกษาของแพทย์ค่า พี พี อี ค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่าอาหารสามมื้อรวมไปถึงค่าที่พักเฉพาะกรณี เอช ไอ Hospital โรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามครับหากรักษาตัวตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกเหมาจ่าย หกพัน บาทกรณีรักษาเจ็ดวันขึ้นไปเหมาจ่าย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ยาฟาวิพิลาเวียและยาทางด้านของก็ให้เบิกจ่ายจากกระทรวงสาธารณสุขโดยตรงนะครับ ขณะที่นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยครับอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านก็ได้บอกอีกครับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับพบการติดเชื้อรายวันในระดับกว่า สองหมื่น คน ติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นเนี่ยการป้องกันตนเองขั้นสูงสุดจึงเป็นหลักการที่ต้องยึดถือปฏิบัติโดยเฉพาะในกลุ่มนักเรียนนะครับที่ในช่วงเดือนมีนาคมเป็นฤดูแห่งการสอบ นายแพทย์สุวรรณชัยครับท่านยังบอกอีกนะครับว่าตรงจุดนี้เนี่ยสอดคล้องกับการติดเชื้อในเด็กอายุ ศูนย์ถึงสิบแปด ปีครับที่มีการติดเชื้อรายสัปดาห์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการสอบสวนโรคนะครับส่วนใหญ่เกิดจากการสัมผัสผู้ป่วยยืนยันโดยเฉพาะบุคคลใกล้ชิดในครอบครัวลองลงมานะครับก็คือมีประวัติเสี่ยงในที่ชุมชนและติดเชื้อในสถานศึกษา หากแบ่งตามกลุ่มอายุเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ เด็ก ศูนย์ถึงเก้า ปีมักจะติดเชื้อในครอบครัว เด็ก สิบห้าถึงสิบเก้า ปีมักจะติดเชื้อนอกบ้านในชุมชนส่วนเด็กอายุ สิบถึงสิบสี่ ปีเนี่ยส่วนใหญ่ติดเชื้อในสถานศึกษาหรือว่าโรงเรียนนั่นเองนะครับ